วันนี้จะมาแนะนำวิธีผ่านองก์ที่2นะครับแบบ 100% สำหรับเพื่อนๆที่ติดองก์2นะครับซึ่งเคลียร์ทั้ง3วันแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ตัวที่เป็น Challenge 100% นี่นะครับเพื่อรับเพชรนะ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆต้องไปดูก่อนนะครับตรงให้เลือกที่วัน มันก็จะมีทั้ง3วันให้ดูใช่ไหมครับอันนี้คือกรณีเคลียร์ 100% แล้วนะครับเลยไม่มีขึ้นแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยังค้างอยู่อ่ะมันจะมี เป็นคล้ายๆกับ กล่องคำพูดนะครับที่มีจุดๆๆอยู่เหนือวันที่ที่เพื่อนๆยังค้างอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดมันขึ้นตรงไหนให้เพื่อนๆรีไปที่วันนั้น อย่างเช่นสมมติว่าเป็นวันที่3นะครับก็กดเข้าไปเพื่อรี จากนั้นให้ทำการเคลียร์พวกที่เคยเพื่อนๆเคยผ่านมาแล้วนะครับซ้ำใหม่ทั้งหมดนะ
ตื่นกันหมดแล้ว
แล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับกดข้ามให้ไป เร็วๆเลยนะครับ แล้วก็พาถ้าเกิดมันมีหลายทางเลือกนะเพื่อนๆพยายามเลือกเส้นทางที่มันไม่ใช่เส้นทางเดิมที่เพื่อนๆเคยเลือกนะครับ
ทำการย้าย มาแล้ว
อย่างเช่นแบบนี้นะครับมีหลายทางเลือกเพื่อนๆก็พยายามดูทั้งหมดก่อนอาจจะมีบางอันที่เพื่อนๆยังไม่เคยกดเข้าไปมันก็จะเป็นให้ใช้ขนนก ถ้าเกิดในกรณีที่เพื่อนๆเจอตัวที่ต้องใช้ขนนกแล้วกดเข้าไปนะครับในหลายๆครั้งก็จะมีตัว quest ขึ้นทางด้านขวาซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น quest ประเภทที่ส่งของนะเพื่อนๆถ้าเกิดเจอ quest ขึ้นมานะครับห้ามเพื่อนๆกดเนื้อเรื่องต่อโดยเด็ดขาดนะครับให้เพื่อนๆเคลียร์ quest ไปสร้างของผลิตของส่งของให้ผ่านให้เรียบร้อยนะครับเปอร์เซ็นต์ถึงจะขึ้นแล้วเพื่อนๆถึงจะดำเนินเนื้อเรื่องต่อ
โอ้ย
อีกเรื่องนึงนะครับก็เพื่อนๆอาจจะรำคาญเวลาต้องเจอกับเนื้อเรื่องที่มันเป็นการต่อสู้แบบนี้ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆเคยเคลียร์ไปครั้งหนึ่งมันจะมีปุ่มข้างๆเริ่มการต่อสู้ปุ่มสีฟ้าปุ่มนี้นะเพื่อนๆสามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยทำให้ไม่ต้องมานั่งต่อสู้ซ้ำๆอีกนะครับ แบบนี้ สามารถข้ามได้ทั้งหมดนะครับทางเนื้อเรื่องแล้วก็การต่อสู้ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลานะครับเพื่อนๆก็รีแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจออันที่เพื่อนๆยังไม่ผ่านนะ มันก็จะเป็นตา ก็คือตาใช้ตาขนนก ก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆลองรีซ้ำไปเรื่อยๆนะ ทั้ง 3 วันจนกว่าจะเจออันที่ใช่นะครับ สุดท้ายมันก็จะสามารถเก็บ 100% ได้ ข้อดีอย่างของการปิด 100% นะครับ ตาขนนก ตัวเนี้ยที่เหลือมันจะสามารถมาแลกเป็นเพชรได้ด้วยนะครับ ก็เฉลี่ยแล้ว mission หนึ่งเนี่ยก็วันหนึ่งได้ 80 อันก็ได้ตั้ง 800 เพชรเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ